มื้อนี้สิพาทุกคนมาอัดคันแทนาเด้อ เนื่องจากว่าฝนตกหลายมื้อหลายเว็น เฮ็ดให้คันแทนาสาวหล้าขาดเพพังไปลงนาเจ้าของนี่ล่ะ ดีนะที่บ่ขาดไปนาเพิ่น อันดับแรกก็ไปเอาเฟืองมาก่อน เอาเฟืองนำคนอยู่บ้านนี่ล่ะ บาดนี้สาวหล้าก็สิทำการขนไป ขนไปซอยพ่อบ้านได้โคนหนึ่งก็กลับมาเอาใหม่อีก พอมาเอาใหม่อีก ซอยเพิ่นแล้วก็พากันไป ไปฮอดพุ้นแล้ว ไปฮอดพุ้นพ่อบ้านก็ย่างนำคน หิ้วคนละโคนละโคนไป พอมาฮอดหม่องนี้ก็ลีลาแท้ๆ สิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด ยังมาถ่าคนอีกอยู่ ถ่าไปถ่ามาสาวหล้าก็ว่าเฮ็ดไปโลด ย่างไปเบิ่งข้าวไปนำ พี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามงาม ฝนตก ฝนตกมาหลายแล้วคันแทขาด บัดนี้มาเห็นน้ำแห้ง โอ้ย สิโตนข้าวเด้ พอน้ำแห้งลงแล้วจั่งเห็นว่าข้าวกอใหญ่ มีแต่กองามๆ เฮ้อๆ คนงามเฮ็ดนาก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง มาฮอดหม่องมันขาดพี่น้อง โอ้ย ขาดขาดขาดแน่ ดีนะที่บ่ขาดไปนาเพิ่น ถ้าขาดไปนาเพิ่นก็ย้านเพิ่นว่าเนาะ ดินมันสิไหลไปถมข้าวถมหยังเพิ่นก็ย้านเพิ่นว่าเฮาเนาะ ดีนะที่มันขาดมานาเจ้าของ หลังจากนั้นพ่อบ้านเพิ่นก็ไปเอาเฟืองมาอีกโคนหนึ่ง เพราะว่ามันบ่พอเนาะ ย้านมันบ่พอเพิ่นก็ไปแบกมาอีก ถิ่มลงเมื่อย เพิ่นว่าหยับออกหลีก เพิ่นว่า ข้าวมีแต่หญ้าเด้พี่น้อง หลังจากที่พ่อบ้านเอาเฟืองมาแล้วก็ไปเอาหมากกระจกมาทำการขุด ขุดตับแต่งเพื่อสิว่าสิเอาเฟืองวางใส่มันพอดี เฮ็ดแต่งอย่างดีพุ้นเด้ แนวนั้นแนวนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถืก ขุดออกกว้าง เพิ่นว่าขุดกว้างๆ ถ้าบ่ขุดกว้างมันสิบ่ได้ เบิ่งแม่พี่น้อง เบิ่งข้าวสาวหล้าแต่กอใหญ่ๆ นำระหว่างขุดไปขุดมาขุดมาขุดไปบัดนี้ ขุดซอกไปเรื่อยๆ บัดนี้ ให้มันพอโคนเฟือง บาดนี้สาวหล้าก็สิพาพี่น้องเบิ่งข้าวซะก่อน มีแต่กองามๆ พอหลังจากเพิ่นขุดเพิ่นแต่งแล้ว เพิ่นก็เอาเฟืองมาวางลองเบิ่งว่ามันใส่ได้บ่ มาใส่ขั้นที่สอง เพิ่นว่า โอ๊ย มันหลวมโพด เพิ่นว่าย้านมันซอ ย้านมันอยู่น้ำดอก ก็สิหันทางใหม่เด้บาดนี้ เอาขึ้นซะก่อน หันทางใหม่ เหยียบลงเบิ่ง ข่มลงเบิ่ง ว่ามันบ่พอดีอีก ก็เทขุดเซาะลงอีก ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิได้ จนกว่ามันสิพอ เพิ่นว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆ วางทางขวางมันจั่งดี เพราะว่าโคนเฟืองมันยาว เพิ่นว่ามันสิขุดลงไปอีก แต่งอย่างดี ถ้าบ่แต่งดีๆ มันบ่อยู่ เพิ่นว่า ก็ผิดกันเด้พี่น้อง เฮ็ดอัดคันแทนาก็ได้ เอายังบ่พอดีอีก สาวหล้าก็ว่าเฮ็ดแต่สิเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด ขุดไปโลด เฮ็ดไป เว้าหลายมันสิเถียงกันเนาะพี่น้อง พอเพิ่นขุดใส่แล้ว เพิ่นก็เริ่มเหยียบ เหยียบเตะๆ ลงแหน่จักหน่อย พอดีแล้วเพิ่นว่า เหยียบลงเบิ่งเพิ่นว่า เอ้า ยังบ่พอดีอีก ยังบ่ถืกใจเพิ่นอีก พี่น้องเอ้ย จะแม่นเฮ็ดยากเฮ็ดซา จะแม่นเพิ่นลีลา กว่าสิได้อัดแล้วนี่ก็ผิดกันจักเท่าใดยกเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นของง่ายๆ เบิ่งข้าวสาวหล้าพี่น้อง มีแต่หญ้า สีดหญ้าก็บ่เป็นหยัง นี่เบิ่งทางพี้ ข้าวมีแต่กอใหญ่ๆ พี่น้อง น้ำมันแห้งลงจั่งเห็นว่าข้าวกอใหญ่ ตอนแรกก็บ่เห็นเนาะ เห็นแต่ปลายข้าว เพราะว่าน้ำมันหลาย พอน้ำแห้งลง บาดนี้หันมาหาพ่อบ้าน บาดนี้เพิ่นใส่ไปแล้วก้อนหนึ่ง ก้อนที่สองยังบ่พอดีอีก เพิ่นสิเฮ็ดแต่งอย่างดีเด้ เพิ่นเป็นคนละเอียด ถ้าบ่ได้บ่ส่ำหนึ่งเพิ่นก็บ่เอาเด้ มันสิขาดอีกเพิ่นว่า พอเพิ่นขุดแต่งเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เอาเฟืองมาใส่ เตะๆ เหยียบ เหยียบ เหยียบลงไปเบิ่ง มันอยู่บ่ เฮ็ดให้มันแน่นๆ ข่มลง เฮ็ดคักๆ โลดเฒ่า เหยียบใส่คักๆ พอเพิ่นเฮ็ดดีแล้วบาดนี้ เพิ่นก็ลงไป ทำ เหยียบ เหยียบใส่อีกเด้ ความเพิ่นเฮ็ดนั่น นั่น ว่าตั๋ว ลงขี้ตมแล้วขึ้นก็บ่ได้บาดนี้ ถอดถิ่มซะ เกิบบูทน่ะ ย่างไปเอาหยังอีกบุบาดนี้ โอ้ พอเพิ่นไปเอาจกมาก็เอาไม้มาตอก บาดนี้สาวหล้าก็สิทำการสิไปเอาไม้มาเฮ็ดให้มันแหลมๆ เอามีดฟัน ฟัน ฟันซอยเพิ่น พอให้มันแล้วไวๆ มันหนหวยพี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่แล้วจักเทื่อ พอฟันไปหลายๆ ผู้เพิ่นเป็นผู้ตอก สาวหล้าก็เป็นผู้ฟันไม้ เฮ็ดให้มันแหลมๆ ให้เพิ่น เพื่อความสะดวกสบายให้เพิ่นตอกลงง่ายๆ มันเป็นแหลมๆ มันจั่งตอกลงเลิกได้นะ มันจั่งสิอยู่ เพิ่นว่า มาเฮ็ดซอยกันให้ฟ้าวแล้วไวๆ มันยังมีอีกหลายหม่องอยู่ บ่แม่นมีแต่หม่องเดียว เพิ่นว่า ฟ้าวมาเฮ็ดจั่งสิคุยอยู่หั่น เพิ่นว่า เฮ็ดก็เฮ็ด สาวหล้าว่า เอาเฮ็ดไป ซอยเพิ่นแหน่ เดี๋ยวเพิ่นสิจ่ม หนหวย คนเว้าคนจ่มหลาย นั่งแล้วก็เมื่อย เมื่อยฟันแล้วก็ก้ม ก้มกันฟันตั๋ว มันก็ทำการตอก ตอกซอยกันบาดนี้ ฟันก็บ่ได้แหลมดอก ฟันพอสมมุติซื่อๆ เฮ็ดก็งอกแงกๆ ไปให้เพิ่นพอปานนั้นแหละ เฮ็ดไปซื่อๆ ดอก พอเพิ่นบ่ได้จ่ม พอเฮ็ดตอกไปหลายๆ แล้วบาดนี้ พอสาวหล้าก็เมื่อยแล้ว ยืนค้ำแอวเด้บาดนี้ เมื่อยแล้วบาดนี้ เหลืออีกอันหนึ่ง ฟันอีก ให้มันแล้ว มันจั่งสิบ่ได้จ่มอีก เฮ็ดให้มันแล้ว เอาไป ถิ่มไป เมื่อยล่ะ ยามใดสิแล้ว สิพาเมือ หิวข้าวล่ะ ตอกที่มันเฮ็ดดีเฮ็ดละเอียดนี่ โอ้ย เมื่อยล่ะ เอ้า บาดนี้บักกระจกก็หล่น จกหล่นจกเพ จกแต่มูลพ่อปู่พุ้นล่ะ เพิ่นก็เฒ่าแล้วมันก็ไป บาดนี้สาวหล้าก็สิขึ้นไปเหยียบลองเบิ่งว่ามันอยู่บ่ มันแน่นส่ำใด บาดนี้ก็ไปนี่ หนีมาทางพี้ บาดนี้มาขยับกล้องให้เพิ่น มาให้เพิ่นเบิ่งเห็น ตอกลงคักๆ จั่งแม่นเพิ่นจ่มเพิ่นเว้าหลาย กว่าสิได้ ยังบ่ทันแล้วอีก เอ้ย สิเอาจั่งใดกะดักกะดอแท้พ่อบ้านข้อย จั่งแม่นลาวละเอียดคัก เบิ่งติล่ะ ตอกคักตอกแน่ บัดยามสิถอนยามนั้นก็ถอนก็บ่ได้ ยังเสริมลงไปอีกอยู่ โอ้ยเนาะ บาดนี้หันมาทางพี้เบิ่งแหม ข้าวข้อยงามๆ พี่น้อง ข้าวสาวหล้างามคัก มีแต่กอใหญ่ๆ หันไปทางพุ้น บาดนี้ มากระจกก็ล่อนไปนำพ่อปู่แล้วล่ะ พ่อปู่ อันมูลพ่อปู่นี่ล่ะ มันมีกระจกอันเดียวนี่เหียนๆ ห่างๆ นี่ แต่ว่าก็ขุดเข้าซิเด้ กระจกฮ้างเพิ่นนี่ล่ะ พาเฮ็ดพาสร้างพี่น้อง มูลเพิ่นเอาดินใส่ให้มันได้ มันแล้วมันทั่วแล้วก็สิพาไปหม่องใหม่ ฟ้าวตอกใส่เพิ่นว่า นี่ หลังจากที่เฮ็ดแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคืออัดคันแท บาดนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเด้ บาดนี้ อันนี้ย่างไปหม่องนี้มันเป็นต้นยูคาเก่า เป็นต้นยูคาเก่าที่ว่าแต่ก่อนน่ะหนูมันเจาะ หนูมันเจาะ มันเซาะ มันกัด บาดนี้น้ำมันก็เซาะเข้าไป มันก็สอดไปนาเพิ่น ก็ย้านเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวขี้ดินสิไปถมนาเพิ่น สาวหล้าก็เลยว่าให้เพิ่นไปตำใส่ก่อน ถ้าสิบ่อัดนี่มันสิหว่านปุ๋ยบ่ได้เด้ สาวหล้าเลยว่าจ่มให้เพิ่น เพิ่นก็มาเบิ่งให้ เพิ่นก็เมื่อยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจ่ม เพิ่นก็ตำเข้าไป ตำไปแล้ว ยังบ่ทันพอใจสาวหล้าอยู่ ก็บอกให้เพิ่นตำใส่อีก เพิ่นว่า โอ้ย มันอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจั่งมาอัดใหม่ หนีไปทางใหม่ เพิ่นว่า นี่ไปหาพุ้นยังมีอีกเด้ มื้อนี้บ่แล้วบ่ทั่วดอกพี่น้องเอ้ย จะแม่นเฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ยามไฮ่ยามนาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มาบัดนี้ย่างลงไปพุ้นไกลแท้เด้ นาก็ได้อยู่ลุ่มพุ้นพี่น้อง ย่างไปนี่บ่แม่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดอีหยังเด้ มื้อนั้นเพิ่นไปเห็นต้นหว้า ต้นหว้านี่มันแต่กี้แต่ก่อนมันก็เป็นต้นน้อยๆ เนาะ เดี๋ยวนี้มันก็สิต้นใหญ่ขึ้น มันก็สิกีดสิขวางยามที่เพิ่นแบบเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ แต่ก่อนก็เอาไว้นั่งฮ่มนี่ล่ะ พอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็กีดขวางยามเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ก็มันเดไปนาเพิ่นเนาะ นาคนข้างๆ พอมันใหญ่แล้ว มันก็สิกีดขวางยามเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ สาวหล้าก็เลยว่าให้เพิ่นไปตัดออก สิดออก มันบ่ถึงสั่งเพิ่นขึ้น ขึ้นไปตัดให้มันได้ ขึ้นไปตัดออก อันใดมันเดไป มื้อนี้ภารกิจเป็นอันเสร็จสิ้นเด้อพี่น้อง เกือบบ่ยัง